สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคย ถ้าเพื่อนๆเห็นคลิปนี้แล้วยังไงนะครับก็อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารหรือเรื่องราวดีๆที่ผมจะมานำเสนออยู่เรื่อยๆนะครับ ข้อมูลที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆจะเป็นหนึ่งในคนที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องของผม ยังไงผมก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ
วันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงเรื่องอะไหล่แท้เทียบเทียมแตกต่างกันอย่างไรนะครับเลือกซื้อแบบไหนดีที่สุดนะครับผม หลายคนนะครับคงเคยได้ยินคำว่าอะไหล่แท้อะไหล่เทียบและอะไหล่เทียมกันอยู่บ่อยๆนะและรู้หรือไม่ครับว่าอะไหล่แต่ละประเภทนะที่กล่าวมาข้างต้นเนี่ยแตกต่างกันอย่างไรหากถึงเวลาแล้วต้องเปลี่ยนอะไหล่ควรเลือกแบบไหนดีกว่ากันนะครับ โดยปกติแล้วนะครับผมอะไหล่รถยนต์นะก็จะมีให้เลือกหลายเกรดตามงบประมาณในกระเป๋าและความพึงพอใจของเจ้าของรถนะแม้ว่าอะไหล่แต่ละชิ้นนะครับจะมีหน้าตาเหมือนกันเปียบ แต่คุณภาพและอายุการใช้งานนะครับอาจแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงนะครับผม วันนี้นะครับผมจึงมาแนะนำให้ทุกท่านนะครับรู้จักอะไหล่แท้เทียบเทียมว่าแต่ละชนิดนะครับมีความแตกต่างกันอย่างไรครับ หนึ่งเลยนะครับอะไหล่แท้คืออะไหล่ที่ถูกผลิตขึ้นตามมาตรฐานของผู้ผลิตรถยนต์แต่ละยี่ห้อนะซึ่งส่วนมากนะครับจะถูกจำหน่ายภายใต้เครื่องหมายการค้าของผู้ผลิตรถยนต์โดยตรงถือว่าเป็นอะไหล่ที่มีคุณภาพสูงสามารถใช้งานกับรถยนต์ได้เต็มประสิทธิภาพตามที่ผู้ผลิตกำหนดนะแต่ก็แลกมาด้วยราคาจำหน่ายที่ค่อนข้างสูงเช่นกันแม้ว่าจะซื้อได้ตามร้านขายอะไหล่ทั่วไปก็มักราคาใกล้เคียงกับศูนย์บริการนั่นเองนะครับ2ครับอะไหล่เทียบหรือที่หลายคนรู้จักในชื่ออะไหล่ OEM คืออะไหล่ที่ผลิตจากโรงงานผลิตชิ้นส่วนให้กับค่ายรถโดยมากนะครับจะมีคุณภาพเทียบเท่ากับอะไหล่แท้เนื่องจากเป็นผู้ผลิตชิ้นส่วนให้กับผู้ผลิตรถยนต์อยู่แล้วนะแต่วางจำหน่ายภายใต้เครื่องหมายการค้าของตนเองทำให้มีราคาถูกกว่าอะไหล่แท้นั่นเองนะครับ3ครับอะไหล่เทียมคืออะไหล่ที่ผลิตเพื่อเลียนแบบอะไหล่แท้ซึ่งโดยส่วนมากจะมาจากโรงงานผลิตอะไหล่ทดแทนโดยเฉพาะ ไม่ได้ผลิตให้กับค่ายรถโดยตรงนะครับมักมีคุณภาพต่ำกว่าอะไหล่แท้และมีราคาจำหน่ายถูกกว่าอย่างเห็นได้ชัดซึ่งอาจมีราคาจำหน่ายต่ำกว่าหรือสูงกว่าอะไหล่แท้ก็เป็นได้นะ ส่วนคำว่าอะไหล่ปลอมที่หลายคนเคยได้ยินนะก็ถูกจัดว่าเป็นอะไหล่เทียมด้วยเช่นกันเพราะถือว่าเป็นอะไหล่ที่ถูกผลิตขึ้นมาเพื่อเลียนแบบอะไหล่แท้ซึ่งอาจมีคุณภาพต่ำกว่านั่นเองนะครับ รู้แบบนี้แล้วนะครับผมก่อนจะซื้อหรือเปลี่ยนอะไหล่ครั้งต่อไปนะก็ควรเลือกแหล่งที่มาของอะไหล่ให้เหมาะสมกับตัวคุณนะครับ หรือว่าเหมาะกับเงินในกระเป๋านะ ทางที่ดีนะครับผมควรซื้ออะไหล่จาก แหล่งจำหน่ายที่มีความน่าเชื่อถือนะครับหรือว่ามีการรับประกันนะครับผมจะได้ช่วยให้คุณนะครับใช้รถยนต์ได้อย่างมีความสุขไปยาวนานครับผม ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ผมนำมาฝากกันนะครับ
พักสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ ถ้าอยากให้ระบบไฟในรถของเพื่อนๆนะครับมีความเสถียรมากขึ้น รู้สึกได้ถึงเรื่องคอมแอร์ตัดน้อยลง อาการไฟกระชากลดลง เครื่องเดินเรียบ และรอบนิ่งขึ้น อย่าลืมสายกราวซิ่งของผมนะครับ จะทำให้ระบบไฟนั้นกลับมาสมบูรณ์อีกครั้งหนึ่ง สนใจยังไงนะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์รายละเอียดไว้ด้วย ยังไงผมก็ฝากด้วยนะครับ
หวังว่าคลิปนี้นะครับคงมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยเหมือนเดิมครับถ้าชื่นชอบคลิปนี้ยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับแล้วมาดูกันว่าครั้งหน้าผมจะมีอะไรมานำเสนอขอบคุณที่ติดตามชมกันครับสวัสดีครับ